สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มีโอกาสมา วัดสาขา พี่น้อง นี่ ไปวันนี้เราก็จะ พาไปชมเบิ่งอยู่ข้างในเนาะพี่น้องว่าในวัดมันสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวมาชมมาทำบุญ เนาะพี่น้อง นี่อันนี้วัด สาขาเลยทุกคน ไป เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะ ไป นี่พี่น้องอันนี้คือบรรยากาศอยู่ข้างนอกเลยทุกคน พระธาตุเก่าแก่ นี่พี่น้องเป็นวัดสาขา ไปไปเที่ยวชมเบิ่งนำกันพี่น้องข้างใน คนก็หลายหลายทุกคน
เมื่อวานนี้โจรลูกครึ่งบอกว่าทำไมบ้านรกจังไม่มีที่นั่งเลย ลูกครึ่ง พ่อเป็นฝรั่งแม่เป็นไทย
นี่พี่น้อง
แล้วก็นำมาถมวัดกัน
อ่าทุกคนก็หลายหลายพี่น้อง
แต่ณปัจจุบันนี้นะครับเหตุทรายไม่มีให้ขนแล้ว
บรรยากาศก็ดีร่มรื่นขนาด
นะครับ ก็เกิดจากแนวคิดของทาง
พี่น้องปลาเพิ่น ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคน
ท่านพระครูสุนทรพัฒนกิจสุภา
น้ำใสสะอาด
ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าสาองค์ปัจจุบัน
คนนะ
ท่านบอกว่าถ้าไม่มีทรายแล้วนั้นเราก็ต้องขอบอกบุญญาติโยมก็แล้วกัน
อันนี้เป็นวัดสาขาทุกคน คนนะป๊าดโธ่ คนคน ป๊าดโธ่คนเนี่ย คนหลายคัก บรรยากาศก็ร้อนร้อน คนเนาะ ครับ เดี๋ยว นี่พี่น้องปลาโอ้ยปลาตัวใหญ่ทุกคน โอ้โห ปลาหลายเป็นหลาย นี่พี่น้องเป็นศาลเป็นพระ เออเป็นเจดีย์อยู่กลางกลางน้ำเลยทุกคนนะ เออตกปลา เคยเห็นปลาใหญ่ป่ะทุกคนปลาคอ อ๋อโทน้ำใสใสใสสะอาดปลาก็หลายมีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคน โอ้โหปลาตัวใหญ่ออกมาแล้วทุกคน ปลา
ตัวแลบลิ้นแป๊บๆเนี่ย
คนก็หลายหลายทุกคนเลย มาทำบุญกัน
อะไรนั่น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 
คุณปลาใหญ่ปลาใหญ่คนปลาใหญ่ออกมาแล้ว
แลบลิ้นแป๊บๆแล้ว ตัวตัว
เขาเรียกปลาอะไรฮะ
อ่าปลาอเมซอนไม่ใช่เหรอปลาอเมซอนใช่เหรอ
ฮะ ปลาช่อนเหรอ
อเมซอน ไออเมซอนปลาอเมซอน
ปลาอเมซอนเหรอโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่น
นั่นแหละอเมซอนใช่ไหมที่ลายลายมันออกข่าวปลาอเมซอน
อ๋อถูกข้าก็เคยเห็นเด้อนี่
ไม่ใช่ปลาเมืองไทยหรอกปลาที่เขาเอามา
มาแต่เมืองนอกใช่ไหม
เออ อเมซอนเมืองนอกเห็นว่าออกข่าวเราไม่รู้
โอ้ที่ว่า
ถ้าเหม็นเขาก็จะมีไปเวลาเขาไปจับมันอเมซอนมันดิ้นแล้วจนอวนแหก
ครับครับครับ โอ้ยพี่น้อง นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่กำลังมานี่ทุกคน
นี่เป็นน้ำปลาธรรมดานี่คือคนอเมซอนดูตัวใหญ่
อ๋อ นี่มานี่ทุกคน
ดูดูดู
โอ้ ตัวใหญ่แห้ง
เออ ตัวใหญ่เท่าคนเลย
ตัวใหญ่คักอีหลีสองตัวพี่น้องอู้บักหลายหนึ่ง
ใหญ่กว่าคนพูดเป็นโครงแหกแบบเนี้ยชี้หา
อ๋อถูก นี่ตัวใหญ่ทุกคนปลา บอสโอ้ ความใหญ่พี่น้องเกล็ดก็งามงามตัวใหญ่ ยอดอีหลีสี่โต คุณพี่น้องฝั่งนั้นสองโต อ๋อ นี่ นี่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง
ตัว
คุณ
ตัวอะไร
โอ้ยคุณเอ้ย น้ำก็ใสสะอาด ปลาก็ตัวใหญ่ คุณพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาครับ ทีมงานพี่น้องหลายคนอยู่ อ๋อถูกสุดยอดเลยดิ พามาชมชมบรรยากาศอยู่ ภายในวัดพี่น้องบ่น่าเชื่อมันสิมีปลาตัวใหญ่ทุกคน คุณน่ะ โอ้ย โอ้พี่น้อง อีพ่ออีแม่ปลาตัวนี้ สุดยอดอีหลี โอ้โห พี่น้องพามาชมเบิ่งปลานี่ผู้ใดเคยเห็นนะพี่น้องมันเป็นปลาอิหยังนี่ โอ้ยบ่แม่นเป็นร้อยโลพุ่นบ่นี่ความมันใหญ่ทุกคนหลายโตเด้นี่ โอ้โห โตน้อยก็มี โอ้ยบ่แม่นหลายคักทุกคน สุดยอดอีหลี อ๋อ พ่ออีแม่ปลาทุกคน คนก็หลายหลาย ไปหลังจากที่เบิ่งปลาแล้วทุกคนเอ้ย พูดนะ อันนี้เหมือนอยู่กลางเกาะอยู่ อยู่กลางเกาะเลยทุกคนนี่เจดีย์อยู่ อยู่ในกลางน้ำเลยเขาเฮ็ด น้ำก็ใสสะอาดปลาก็โตใหญ่พี่น้องเอ้ยหลายเป็นหลาย พุ่นน่ะปลาอู้พี่น้อง ขึ้น สุดยอดอีหลี พูด หลายโตเด้ทุกคน อ๋อถูก ปลาหลายแห้ง อู้ทุกคนเลย บ่เคยเห็นปลาตัวใหญ่จังซี่ทุกคนหาก็เคยเห็นนี่แหละ อ๋อโถอีพ่ออีแม่ปลาตัวนี้ทุกคนเลย สุดยอดอีหลี เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพามาเบิ่งปลาพี่น้องเอ้ยปลาใหญ่ ปลาอเมซอนก็นำเข้ามาจากต่างประเทศก็มาเลี้ยงหลายโตพี่น้องนี่ เอาสุดยอดพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละมักคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ